พาไปหาแม่ เคาะประตูรุ่นใหม่
แทนนี่นะครับเราก็ มาเนี่ยเมื่อกี้พี่สาวไม่ได้ใส่กางเกง คนเลยนะครับ นี่ไงบรรยากาศดีมาก
ฮะ
มีบอกบรรยากาศร้อนมากกินชาบูนะครับ เนี่ยรอ เนี่ยกินหมดไหม เอามาไม่แยกนี้กระเด็น
ไป ไปแน่นๆสิลูก
สนุกไหมคะหลานสาว
กลับสักทีนะครับ ไปเลยโย ถึงแล้วนะครับเพชรบูรณ์ อะไร
ดีใจดีใจได้ออกเที่ยว
วันนี้เรามากันที่หล่มสักนะครับเดี๋ยวนอนพักที่นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ไปขอ
จะไปไหน
เราจะไปเขา
ฮะ
กินชาบูที่เขาขอ
ค้อกันชาบู
จะไปกินชาบูที่เขาค้อนะครับแล้วก็กลับเลย
ฮะ พักคืนเดียว
กินชาบูเสร็จแล้วก็กลับเลยเราไม่ได้ไปไหนต่อกลับนครสวรรค์เลย
นิ้ว นิ้ว
ดูน้องคุณตา นอนบานเลย นี้นะครับก็คือของที่เราเตรียมมาทั้งหมด1 คืน <laughs>
นิว
นอนทั้งหมด1 คืน
น้องนิวโอ้โห ขนมาหมดบ้านแล้วมั้งเนี่ย ขนมาหมดบ้าน
เยอะมากนะครับก็คือใส่
เพราะ
3 ชั่วโมงชุดหนึ่ง ใส่เสื้อผ้า3 ชั่วโมงต่อ1 ชุดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
น้องนิวขนมาหมดบ้านยังเนี่ย
พบเยอะมากนะครับ
เห็นไหมดูสวยแล้วใส่หมวกเตรียม
เตรียมแล้วนะครับหมวก10 กว่าใบนะครับเอามาอยู่ในรถอีก
เตรียมคือเขาค้อ ชุด ขนกี่ชั่วโมงที่เรามาเนี่ย
ก็แค่ 2-3 ชั่วโมง ตาบอก4 ชั่วโมงนะครับอันนี้บอก3 ชั่วโมงอันนี้5 ชั่วโมงแล้วก็คนถ่าย6 ชั่วโมง
โอ้โหกี่ชั่วโมง นิวไม่ได้ตรงกันเลยมาด้วยกันเนี่ย
มาด้วยกัน เดี๋ยวเราจะน้องนิวอันนี้เราไม่ได้มาแค่นี้นะเนี่ย
เรามายกเขา
เรามากันครอบครัวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเจอทั้งหมด20 กว่าชีวิต
ว่าจะมีกันกี่คน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินชาบูแล้วก็ปิดร้านเลยน้องนิว ไป
เก่ง
แล้วก็พ่อแม่น้องนิวด้วยมาด้วยแล้วก็พี่สาวไปเห็นอะไรไปห้องกันไป
ป้าพาไปหาแม่
ไปเลย
น้องนิวกัน
ไป
ไปค่ะ
ไปหาพี่นิว
แอบไป
ดูนะคะ
แต่ห้องดูเย็นกว่าห้องเรา
ห้องมันอะไรนะไม่นี่กัน
แอร์ห้องนี้แอร์ห้องเราอาจจะเย็นช่วงประมาณตี 3
ใช่
โอ้โหใช้เวลา ห้องไหน
นี่ถึงแล้ว เอาอย่าดูดิ ดู
เคาะประตูรุ่นใหม่ เคาะอย่างนี้
มาเปิดไหม เปิดไหม ไม่ยอมเปิด
นี่
มาแล้ว แทน
วันนี้เรามา
ตอนนี้นะครับเราก็ มา ไม่ได้ถ่ายข้างบน ครับตอนนี้มาที่ห้อง
อันนี้ ห้องแม่
แม่กับพ่อน้องนิวนะครับ
พ่อน้องนิวนี่นะคะใครอยากรู้จัก
แยกห้องกันเป็นไงเมื่อกี้พี่สาว ไม่ได้ใส่กางเกง ใส่แต่ใส่ขาสั้นไงใส่ขาเล็ก
พูดเล่นกัน พูดเล่นกัน
แล้วแม่นี่ไปไหน
อาบน้ำ
ไม่มีอาบน้ำไม่ก็สระผม แล้วมียาไม่เห็นแม่
นะครับ ไม่เห็นอาบน้ำ
แม่น้องนิวอาบน้ำ
ก็กลับห้องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกัน
ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปกี่โมง
10 โมงนัดกันไว้
10 โมงแต่ชู4 โมง
10 โมง 4 โมง
10 โมงเช้านะครับ ก็จะไปที่
ไปเขาค้อ
ไปเขา
ไปเขาค้อ
ไปกินชาบู
ไปกินชาบูแล้วก็กลับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เขาค้อ
ก็อยู่ที่เขาค้อยังไงแล้วเรามาเขาค้อไป นี่ดูเสื้อตาดิ กลับตะเข็บปะ
นี่น้องนิวค่ะ
แล้วนี่ว่ากลับตะเข็บไหมเนี่ย มาดูดิลองลุกมาดูดิ
ไม่กันนี่ตะเข็บเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ไหน ข้างในก็ตะเข็บข้างนอกก็ตะเข็บนี่
ใส่ด้านไหนก็ได้
ใส่ด้านไหนก็ได้
ไม่ใช่นี่ตะเข็บเนี่ย
ก็มันตะเข็บนอกตะเข็บในทั้งคู่ นี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บ้านญาตินะครับ
ฮะ
ที่เขาค้อ
ใช่
นิวนี่มาดูเตานี่ นี่ก่อไฟทำกับข้าวเลย เหมือนเจ้าแม่นาคีนะ ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ใช่เขาก่อไฟวันนี้ ที่ทำกับข้าวเลย
ทำได้เป็น
อาดบ้านสวน เนี่ยต้นสนมันสวยนะ
110ข้างบนนี่110หมด
มากันหลายคนเลยนะครับนี่ไงนี่แม่นีดนี่ไปหาแม่นีด นี่ แม่หลานนิวนะครับ
ที่เราโดนอะไรนะ
ไปที่ไปเดินดูสวน
ไอ้อะไรตัดที่เราไปเก็บ
วันนี้มาบ้านญาติ
ต้น
ไป ต้นสนบ้านเรามีอยู่กี่ต้น
ต้นเดียว
ต้นเดียว
เดี๋ยวไปดูสวนผักดีกว่า อ๋อ กินโยเกิร์ตอีกแล้วลูก ไม่ได้หยุดปากเลย
บรรยากาศดีมากที่บ้านสวนบ้านไร่เราน่าจะมานอนที่นี่น้องนิว
บรรยากาศร้อนมาก
ฮะ
น้องนิวบอกบรรยากาศร้อนมาก
อีกคนบอกดีคนบอกร้อนเอาไงแน่เนี่ย
มาหมด
ไหน ว้าว
เราจะไปไหนนิว
ไปดูผัก
เดี๋ยวเราจะไปดูผักออร์แกนิกเขาปลูกเป็นละเมิดเราเคยมาครั้งที่แล้วแต่เราไม่ได้ทำคลิปก็อยากจะพาทุกคนไปดูนะครับเป็นผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษด้วยไป
เดินแล้วก็เดิน
เอาเละ ระวังหลัง
เดี๋ยวตกน้ำแล้วนะ
ไป เย็นก็บ้านเราอีก
เย็นกับบ้านเราอีก
ไม่นีดน้ำแล้วมีแวะกรีดยางไหมเนี่ยเขามียางด้วยนะ เนี่ยต้นยาง
มานู่นอะไรนู่นที่พัก
ยางพาราไม่ไปแล้ว
สวยมาก
ไอ้เขียวขจีเลย
เรามาฝนพอดี
อย่า
นี่ไงนี่ยางอ่ะเนี่ยมันก็จะหยด หยดหยดหยดลงมาแล้วก็เนี่ยถ้วย ลองดูปะล่ะ เนี่ย นี่ เคยเอาไม่ใช่โยเกิร์ตนะกินแทนนะโยเกิร์ตนะ เนี่ยเต็มเลย
เขากรีดนะ
นี่ไงมันแข็งแล้วมั้ง
แข็งเลย
ไปอย่าไปเก็บผักไม่นีดร้อน
เนี่ยลองดูลูกก่อน ปลอดสารพิษกันค่ะ
นี่เขาเลี้ยงเขาเรียกอะไรนะ
สาวๆดูอะไรลูก เนี่ยเหรอ เขาทำเนี่ยชำตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะงามเป็น
เรามาเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะครับเดินรอบหมู่บ้านเลย หามุมถ่ายรูป
สวนดาวเรือง
สวยปะ
เมื่อกี้เรา เสิร์ฟแล้วมันก็สวิงให้ทุกคน
เต็มหน้าเลย เดินถึงบ้านแล้วนะครับ บ้านพักตากอากาศ
เขาข้างบนเลย
นั่งพักนะครับอากาศร้อนมาก อยู่ใต้ถุนบ้าน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันต่อนะครับไปที่
เขาคอ
ไปกินชาบูนะครับ
เนี่ยนี่ละสาว
ไปกันหลายคนเลยรอ ขึ้นรถกันนะครับโอเคตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วเนี่ยวิวสวยมากดูดิ
วิวสวยมากเลยน้องนิวเห็นไหมคะ
เริ่มง่วงนอนแล้ว สวยมากมาพร้อมฝนนะครับ
ว้าว
ฟ้าเรานี่กังหันลมเนี่ยจะขึ้นไปป่ะเนี่ย
ไปบ้าไปบ้าไปไหนลม
ไม่ได้ไปฝนน่าจะตกก่อนดูแล้วป้าย มากันเยอะแยะเลยพี่สาวนะครับคนที่เมื่อวานไม่ได้ใส่กางเกงนะ กินชาบู เนี่ยดูตา เนี่ย
นี่น้องนิวเนี่ยไม่ยอมเลย
รอ
บรรยากาศ
เนี่ยกินหมดไหมกินหมดไหม
นี่ไงตรงนี้ไง
เนี่ย
ไม่แตะไอ้ไข่ไม่แตะ
เนี่ยคีบเลยนะหัวจุ่มเลย กินกุ้งไม่ได้
เอากุ้งให้เลย คีบกุ้ง
ตาใส่เลย เอาจุ่มไว้ก่อนเลยอยากไปนั่น
จุ่มไว้
พี่เนใส่เลย
เออค่อยปรับครับ
นี่กุ้ง
นี่อร่อยไหม
อร่อยมากตัวใหญ่มาก
กุ้ง
กุ้งตัวอย่างใหญ่เลย
หอยด้วยหอยตัวใหญ่
คุณเวท
หอย
คุณเวท
หอยใส่
อร่อยไหมล่ะ
แล้ว
ว้าว
โชว์นี้มีโชว์หอย
ไหนไหนไหนโอ้โห
เอาเนี่ยม้วน ม้วนได้ป่ะ
ไปแน่นๆที่ลูก
เออได้แล้วนะ จุ่ม หลุดเหมือนเดิม เป็นไงอร่อยไหมเจส อันนี้หลานชายอีกคนนะครับ ไหนหลานชายคนที่สองครับเบล เป็นไงอร่อยไหม
สุดยอดอร่อยมาก
อร่อยมาก เป็นไงนิว อิ่มยัง
กินอะไรวุ้นเส้นเลย
ไงอิ่มไหม อิ่มมากฟินมาก
โอ้กระแตก
อร่อยมากเลยนะนิวเนาะ
อร่อยมากจานยักษ์จานใหญ่มากดูยาย จะขึ้นกันมาได้ไหมนะ ยายเป็นอะไร กำลังเดินหาที่ถ่ายรูปนะครับ
ขยะเหรอ
ใช่ถ่ายเราจะไปถ่ายคู่กับถังขยะ นี่ถ้ามาช่วงหน้าหนาวดีเนี่ยนี่เหมือนไอ้นั่นแหละ
ก็จะกันที่เรา
ภูทับเบิกที่เราไปเดินริมกลางถนนนะนี่ก็เดินมานะครับบริเวณ ร้านชาบูวิวดีมาก
วิวสวย อะไรไทยมาสิลูก
อ่ะ
ดูอะไรอะมายาลาบ
ไอ้ต้นนี้ไม่ใช่เลยน้องวิวที่มันแทงอะใช่ปะ
ที่พี่วิวดู
ไม่ใช่อันนี้มันหุบ
นี่ เนี่ยหุบ เนี่ยหุบแล้ว เอ้า วิวดีมาก อากาศดี
อากาศดีมากเลยทุกคน
เรามาวันฝนเพิ่งตกไปเนาะ
ใช่นะถ้าเรามาตอนเช้านะ
บอก
นี่ถ้ามาตอนหน้าหนาวอาจจะดีมากเลยเพราะว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นเวิ้งเขา
ทะเลหมอกแน่ สนุกไหมคะหลานสาว
สนุกมากเลย
อ๋อ
คนเยินคนเหนือ โอ้กูเนาะรองเท้ากูเนี่ย โอ้ไม่ได้
ทำไมอะนะ
รองเท้าอยู่ในรถว่ะ เลือดมาใจรถมาเนี่ย
นี่นะครับพี่เก๋คนพาออกทริปวันนี้นะครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
<laughs> พามาสถานที่สวยๆตลอดเลยนะครับเวลามาเพชรบูรณ์เขาค้อ ไกด์ของเรา
ไกลมัน
<laughs>
ช่วยพี่เขา
ร้อนแล้ว ไม่น่าใส่แขนยาวมาเลย
ไม่ก็เดินนู่นนี่นั่นนี่
ทางนี้ทางนี้
ก็ยังไม่กลับสักทีนะครับ
มิว
ไปเลยโยก
โอ้ยคนโยกอ่ะ
ก็โยกเองนะ
วิว
โยกเอง เดี๋ยวง่ายต่อ <laughs> ไปนั่งรถไปเร็วๆ
รถเร็ว
ไปนั่งรถเลย
รอด้วย
ไป
อ่ะเร็วๆมา
วันนี้มากันหลายคนเลยนะครับมาครบครอบครัวเลย
เชิญเลยค่ะ รถสำล้อ
จะไปไหนกัน
ไปด้วย
ไปไหนไปไหนกัน
นี่ดูโชเฟอร์
โชเฟอร์
พากันไปไหน
ไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวจะไปนี่แล้ว
เกาะตะกร้า
กังหันลม
กังหันลม
กังหันลมเกาะตะกร้าไปแล้วรถหลังเต็ม
1 2 3